Look at that.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Play a lot ครับ วันนี้กลับมาอยู่กับเกม Golden Boss กันอีกแล้วนะครับ จากค่าย Netmarble เนาะตามปกคลิปเลยครับ วันนี้จะมาแชร์เทคนิคเกี่ยวกับตัวละครที่ชื่อว่า Lady Thunder ครับ สาวน้อยพลังไฟฟ้าครับ เพราะว่าเป็นตัวหลักอีกตัวหนึ่งที่ผมใช้เล่นฮะ จากการเปิดกล่องกาชาปองมาได้นะครับ และการอัปเดต patch ของตัวเกมครับ ซึ่งทำให้ตัวละคร สาม ตัวเก่งขึ้นค่อนข้างเยอะพอสมควรครับ รายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก่อนอื่นเลยคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำในการลงทุนนะฮะ เป็นเพียงคลิปรีวิวภาพรวมของตัวเกมเฉยๆฝากกดติดตามช่อง YouTube Playalot แล้วก็กลุ่ม Facebook Playalot ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารสำคัญในวงการเกม Nft นะ สำหรับเกม Golden Boss ครับ หลายๆคนถามว่าเวอร์ชัน พี ซี เล่นยังไงได้บ้างนะครับ เข้ามาที่เว็บไซต์ของเขานะ ทางด้านบนครับ มีคำว่า พี ซี Version คุณสามารถกดเข้ามาและดาวน์โหลดได้เลยครับ หลังจากนั้นครับ ย้อนกลับไปดูในคลิปก่อนหน้านี้เนาะ เรื่องของตัว Keep Wallet ครับ สมัคร Keep Wallet แล้วก็เชื่อมต่อกระเป๋าของคุณ โหลดตัว พี ซี Version เข้าไปลิงก์กันครับ หลังจากนั้นคุณจะเล่นได้ในตัวคอมพิวเตอร์ของคุณครับ ไปดูกันในส่วนของอัปเดตกันบ้างนะครับ ตัวละครอัปเดตของเขา สาม ตัวนะ ก็มีตัว Margaret Cloud Hunter แล้วก็เจ้า Lady Thunder นี่แหละครับ Margaret ครับ มีการอัปเดตเพิ่มเติมขึ้นมา สามารถโจมตีได้ไกลมากขึ้นครับ จากระยะ สิบสี่ เมตร เพิ่มไปเป็น สิบเจ็ด เมตรครับ และส่วนฟังก์ชันต่างๆ Attack Speed ก็เพิ่มเติมมากขึ้น การหลบครับ ก็ทำได้ดีมากขึ้น อีกส่วนหนึ่งครับ ระยะจะไม่ถูกลดน้อยลงด้วยนะ แม้ว่าจะหลบซ่อนตัวภายในพุ่มไม้ครับ ตัวละครอื่นๆเนี่ยเมื่อหลบซ่อนตัวระยะในการยิงจะถูกลดลง แต่มาร์กาเร็ตไม่ใช่ครับ สำหรับตัวละคร Cloud Hunter ครับ ตัวที่สองนะสำหรับที่ผมเคยทำการรีวิวไปแล้วครับ ก็มีการปรับแก้ให้เทพขึ้นครับนะ ใครที่บ่นว่าเล่นยากตัวนี้แก้ไขแล้วนะครับ จากการที่วิ่งหลบไปนะ ตัวนี้ dash หลบไปแล้วจะ drop ตัวสัญลักษณ์ที่ไปฟื้นเลือด ฟื้นพลังได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ครับมีการแก้ไขนะ drop ไป สี่ อัน เพิ่มแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เปลี่ยนแล้วครับ drop หนึ่ง อัน เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ รวมไปถึงการใช้ท่าไม้ตายหรือท่า Ultimate ครับ ก็จะ drop ตัวนี้ให้เพื่อนๆสามารถไปเก็บและฟื้นพลังตัวเองได้ด้วยครับ การปาลูกเต๋าออกไปจาก หนึ่ง ลูก จะเปลี่ยนไปเป็น สอง ลูกครับ แล้วก็แก้ไขฟังก์ชันของ Ultimate หรือว่าท่าไม้ตายเพิ่มเติมมากขึ้นคาดการณ์กันว่าตัวละครนี้ก็จะเล่นง่ายขึ้นละสำหรับใครที่เล่นอยู่เป็นประจำแล้วก็ชินมืออย่างผมเนี่ยก็เรียกว่าเทพขึ้นอยู่พอสมควรนะฮะ และตัวสุดท้ายครับ ตัวละครที่เราจะมาทดสอบกันในวันนี้ฮะก็คือ Lady Thunder ครับ มีการแก้ไขอยู่เพียงแค่อย่างเดียวเท่านั้นครับ ในระยะการยิงนะฮะ จาก เก้า เมตร เปลี่ยนแปลงไปเป็น สิบ เมตรครับ เพิ่มเติมมาแค่เมตรเดียวนะ แต่เรียกว่าเมตรเดียวมีเอฟเฟกต์อยู่พอสมควรนะครับ เพราะว่าใครที่เข้ามาใกล้ระยะของเธอ เรียกว่าช็อตทุกรายฮะ ในส่วนเพิ่มเติมอื่นๆครับ ก็เป็นเรื่องราวของ map หรือว่าด่านต่างๆครับ ให้คุณสามารถเข้าไปเนี่ยไม่ซ้ำซากจำเจกันเนาะ และเดี๋ยวเราไปดูในอีเวนต์ในตัวเกมกันดีกว่าครับ จากในตัวเกมนะครับผมเข้ามาเนาะเราไปดูกันในฟังก์ชันของการบิวกันก่อนแล้วกันนะครับว่าผมอัพอะไรมาบ้างเนาะไปที่หน้าของบอสครับไปดูที่ตัวละครของผมล่ะ ตัวละคร Lady Thunder ของผมนะครับปัจจุบันเลเวลอยู่ที่ สิบเอ็ด นะครับก็เรียกได้ว่าเพิ่มพลังมาค่อนข้างเยอะนะดูมุมขวาล่างครับ rate ของผมเนี่ยเหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าผมจะอัพเลเวลต่อไปต้องจ่ายเงินคือ สองหมื่น ทองครับ และเมื่อเข้าไปเล่นในด่านต่างๆครับฟังก์ชันของแคปซูลที่ผมจะหามาอัพนะหลักๆเลยผมเน้นไปค่า Attack ครับเพราะว่าระยะการยิงของน้องเนี่ยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ถ้าใครหลุดมาเนี่ยเอาถึงตายนะก็อาจจะมีฟังก์ชันของการเพิ่มเลือดเพิ่มพลังป้องกันกันไปบ้างครับสิ่งที่เล็งไว้อีกตัวหนึ่งครับก็คือ Combo Recovery ฮะตัวของที่เป็นหน้าของเขี้ยวตรงนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้เขาบอกไว้ว่าครับจะมีการ Recovery ตัวเลือดของเรา สามเปอร์เซ็นต์ ครับทุกๆ ห้า consecutive hit คือถ้าใครมายืนวัดกับเราเนี่ยเราก็จะฟื้นเลือดไปชิวๆ สามเปอร์เซ็นต์ ทุกๆ ห้า ครั้งนั่นเองครับ อีกส่วนหนึ่งครับก็คือตัวแคปซูลสีเหลืองที่ผมจะเน้นไปในส่วนของ Sapping นะที่วิ่งไปแล้วก็มีพลังไฟฟ้าติดตามกันมาครับ บิวของทางด้าน Boss Code นะครับก็เหมือนเดิมนะอันนี้เป็น ไอ ดี หลักของผมนะครับเน้นไปที่ค่าพลัง Attack ละซึ่งผม boost ไปถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่ม Attack Speed อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ Survival Boost ก็มีตัว เอช พี มี Defense บางส่วนครับแล้วก็เน้นหนักไปที่ตัวละคร Character ซึ่ง Lady Thunder ตัวค่อนข้างบางอยู่นะเพิ่มตัว Defense ไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ Crit Damage เพิ่มอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือส่วนของ Boss Code ที่ผมจ่ายด้วยเหรียญในตัวเกมเข้าไปฮะ ไปดูในส่วนของการเล่นเกมกันบ้างแล้วกันครับเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูหนึ่งตานะสำหรับตัวละคร Lady Thunder ของผมนะครับ อ่ะแล้วผลจับคู่ออกมาแล้วโอ้โหคู่ต่อสู้เนี่ยค่อนข้างตึงมือนะเขาชนะมาติดต่อกันเก้าครั้งสิบเอ็ดครั้งสามครั้งนะครับส่วนทีมของผมมีตีใกล้หนึ่งตัวนะครับกิโกรี่แล้วก็เบรนี่นิวรี่น้องเป็ดน้อยนะครับอีกหนึ่งตัวก็ถือว่าระยะใกล้ระยะกลางระยะไกล ถือว่าครบเครื่องอยู่นะครับ การแข่งขันเริ่มต้นนะฮะ ก็เนี่ยพลังค่อนข้างค่อนข้างแรงเหมือนกันนะเพราะผมอัพ Attack มาค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวผมไปเก็บตัวแคปซูลจากด้านไกลบ้างดีกว่าเนาะ อันนี้ไป ก็อัพไปแล้วนะ Combo Recovery นะครับใครที่มาวัดกับเราเราได้เพิ่มเลือดนะครับแล้วก็อัพในตัวส่วนของแคปซูลสีแดงนะครับ เนี่ยวิ่งขึ้นไปซิ โอ้มีกิโกรี่เขาอัพไปเจ็ดแล้วนะก็ให้เขาไปวัดก่อนนะครับเราค่อยๆตามไปละ เกมนี้อย่าไปโดนไอตัวรถไฟนะเออรถไฟนี่โดนทีถึงตายนะครับผมก็อยู่ตรงกลางนี่แหละฮะช็อตไปเรื่อยๆนะครับ อ่าตายไปสองเลยนะครับ เดี๋ยวฝั่งตรงข้ามของเขาเนี่ยเขาน่าจะมาฟื้นในส่วนของทางด้านเพื่อนของเขาแหละผมก็ยืนรอตรงนี้แล้วกันเนาะเก็บแคปซูลไปได้ชิวๆนะครับรอจังหวะที่เขาโผล่มาเนาะอ่ะมาแล้ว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  ช็อตไปครับช็อตไปช็อตไป นะครับ range ไกลมากขึ้นเนี่ยถือว่าได้เปรียบเยอะขึ้นเลยนะเออเพราะว่าเนี่ยก็สบายๆนะครับยืนช็อตไปเนาะเมื่อกี้ผมเพิ่มเลือดไปด้วยนะตัวละครก็จะถึกมากขึ้นล่ะ นะครับอาจตายไปแล้วนะครับ เหลือตัวเดียว เหลือตัวเดียวทำไงดี ครับ เรียบร้อยฮะอ๋อมีตัวหนึ่งวิ่งไปข้างล่างนะครับ รอจังหวะเขาก็โดดมาแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะมาช็อตตรงตรงนี้เลยนะฮะ ultimate โดดไปแล้วครับ ยิงไปเลย นี่โดนดูดไปเรียบร้อยนะครับนะ quadra kill เลยนะ เออฆ่าไปเรียบร้อยนะครับ และก็ตอนนี้ได้ เอ็ม วี พี นะครับ ถือว่าเล่นไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ถ้าเทียบกับตัว Cloud Hunter นะสำหรับตัว Lady Thunder นะครับ เพียงแต่บิวค่าพลังมาดีๆแล้วกันนะครับ แล้วก็ระวังโดนสอยตายเป็นในตัวแรกแล้วกันเนาะ เพราะตัวละครน้องเนี่ยค่อนข้างบางอยู่พอสมควรนะครับ เกมนี้ผมก็ได้ที่หนึ่งนะฆ่าไปทั้งหมด สี่ ครั้ง สี่ รอบครับ มาดูในส่วนอื่นๆของตัวเกมกันบ้างนะครับ ในตอนนี้นะถ้าใครยังไม่ได้เข้ามาเล่นนะ ตัวนี้สามารถเล่นฟรีได้ แต่อาจจะยังไม่ earn สักเท่าไหร่นะครับ ฟังก์ชันของตัวเกมนะตอนนี้ครับมี mission ของเจนนิเฟอร์อยู่นะ ให้คุณสามารถมาเล่น แล้วก็เก็บตัวยีนของเจนนิเฟอร์ได้ครับ สามารถเอาไป build up ให้ตัวละครของคุณเก่งมากขึ้นได้ครับ ในส่วนตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีการอัปเดต ผมคิดว่าน่าจะมาทุกสัปดาห์นะครับ สัปดาห์ต่อไปอาจจะมีฟังก์ชันอื่นๆ ตัวละครอื่นให้คุณมาเก็บได้อีกครับ และสำหรับใครที่อยากจะซื้อตัว Nft ของเขานะครับ ตอนนี้เขามีประกาศล่าสุดนะในการขายกล่องเขาครับ ราคาอยู่เพียงแค่ สี่สิบเก้า ยู เอส ดอลลาร์ แต่จ่ายด้วยเหรียญ item นะครับ เหรียญคิวเนาะ ก็มีสิทธิ์จะได้ตัวละครแบบ N ครับ แบบต่ำที่สุดละ ตัวละครแบบ R แล้วก็ เอส อาร์ ด้วยครับ แต่ rate ของ เอส อาร์ เนี่ยค่อนข้างยากอยู่นะ N อยู่ที่ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ใครซื้อจากใน Binance ราคาสูงกว่าไม่ต้องเสียใจ เพราะตอนนั้นเนี่ยเปอร์เซ็นต์ได้รับ R กับ เอส อาร์ เยอะมากขึ้นครับ แต่ถ้าใครซื้อแบบนี้อยากจะเข้าไปหาตัวเหรียญจากตัวเกมก็ทำแบบนี้ได้ครับ สี่สิบเก้า ยู เอส ดอลลาร์ ราคาไม่ได้สูงเกินไปจากในรอบแรกครับ ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับ Golden Boss นะ ใครเล่นแล้วเป็นยังไง มีเทคนิคอะไรแชร์ให้ผมฟังกันบ้างนะฮะสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ